เดี๋ยวพี่รอด <laughs> พี่ติดดาวเฮ้ยตำรวจมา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 
หายแล้วกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกู
กูไม่
ไม่เกี่ยว
ไป
กูไม่เกี่ยวครับกูเดินเล่นก่อน มึงตายแล้วกูไม่เกี่ยวกู
พี่รอดพี่ตำรวจมา
ไอ้เหี้ยตำรวจไล่ตำรวจไล่
ผมไม่เกี่ยวครับคุณตำรวจครับไปเลยครับ
ตำรวจไล่มึงก่อน
ตำรวจไล่พี่รอด อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ระเบิดควันน้องระเบิดควัน
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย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 
อย่าพี่อย่า
ไอ้รัดปืนอยู่นี่รัดปืนอยู่นี่
ไปด้วยไปด้วยทีนี้ไปด้วยกัน
หาผู้ขับเนียน
เดี๋ยวพี่บอกอ้วนมันด่าพี่เนี่ยบอกอ้วนมันด่าพี่เนี่ย
ทีนี้ไปด้วยกัน เฮ้ยมาด่าพี่เลยวะ
เนี่ย
มันใส่แมส
ไอ้สัส
หมัดดีหมัดหมัด หมัด
โอ้ยเชี่ย
ไปไปเอาน้องลุมทืบดิลุมทืบดิมาเฟียน้อง
เฮ้ย เฮ้ยมันเอามึง
ลุมทืบดิเอาไอ้เหี้ยลุมทืบ
เอาเลย ตามกูมาตามกูมาตามกูมาเอ้ยทำมาเก็ตปืน
ขอ ขอยิงกับแม่งก่อนวะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงมันนะกูขอนะ
ขอ
โอ้ยน้ำตาแตก
เอ้ยร้อนมีปืนยังเยอะ
โอ้ยไอ้มันชุนยั่วไอ้เหี้ยใครเอามันดิ
อย่าเพิ่ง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 
เอามาดีเอาดีรออะไรอ่ะ
อย่าใช้ปืนอย่าใช้ปืนอย่าใช้ปืนหมัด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 
เชี่ยปักอยู่นี่กูขับมาแม่งชูนิ้วใส่
เอาลุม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 
ฟักยูเฉยเลย
ลุงลงมาก่อนเอาแม่งดิไอ้เชี่ยลุมทืบลุมทืบลุมทืบ
ไปเองมึงโดนไปดิไปเอง
ตายแล้วตายแล้ว
กูไปนั่งรถ
บอกแล้วมึงอย่ามีเรื่องกับมาเฟีย <coughs> นี่ขับไปเพื่อนเขาขับมาขับ
ไป
ขับเลยเพื่อนขับเลย
ดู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  เดี๋ยวผมนำทางเอง ไปเราเป็นมาเฟีย
เฮ้ย เอาแป้งดินิ่งดูดิ เฮ้ยเราคุยกันหน่อยว่ะ รู้สึกว่ามึงทำไม่ถูกใจกูอะ ไปเลยครับ
ไปตามไปพี่
ไปไหนดีไปตำรวจมากูขึ้นเขาแป๊บนึงเจอกันเพื่อน
ไปตามมาร์กนะ
ไปตามมาไปตามมาไปตามมา
ตามมาเลยกลางเมาส์อ่ะมันจะกลับกล้องมาถ่ายหน้า
อ๋อ
อ๋อเนี่ยได้แล้วเชดเขาเท่
ปลาพลทหาร
ไป
เดี๋ยวเพิ่งขอถ่ายรูปก่อนได้ไหมมายืนข้างหลังผมหน่อยดิ
ได้ได้ได้
โอเคอีมาข้างหลังอีมาข้างหลังกูเพื่อน อยู่ข้างๆไปรออยู่ข้างๆไปรอเออนั่นแหละ
โคตรเฟี้ยว
หนึ่งสอง เย้โคตรเท่ มีกด save to gallery ด้วย
โคตรเท่ครับ
ทำไม่ได้หรอกวะ
ทำไม่ได้เหรอ
มันเป็นไม้ทีมเพื่อน
มันเป็น ใช่ใช่ใช่
ไปไหนไปไหน
ไปไหนอะ
เฮ้ยเราอยู่นู่น ไอ้ตรงนั้นมันอะไรวะ
ตัวเฮดแน่เหรอ
ใช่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 ตรงมาร์กอะไปลงเลยลงเลย แท็กซี่แท็กซี่
กู
เออโคตรเท่อะมันขับลงจากเราขับรถจากเขา
เป็นโคตรเฟี้ยว
<laughs>
เอาเฮ้ยเพื่อน โอ้ย
กูตาย
แม่งมาอย่างหงไอ้เหี้ย
กูเกิดไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ลงแม่ง
กูเกิดโคตรไกลเลยอะ
แม่งมาอย่างหงเลยตะกี้เอ้ยกูล้ม
แม่งคงแบบว่า
ไม่ว่าเกม
ชีวิตเนี้ยเอาให้เกมนี้เกมเดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปไหนวะ
ไม่ได้เล่นแล้วว่ะ
ไม่ได้แล้ววะ
สักทีไอ้เหี้ยโอ้โห
ได้เล่นแล้วได้เล่นแล้ว
กูนั่งดูกูงอมตั้งนานไอ้สัตว์ ได้ quest อะไรนี่
quest อะไรวะ mission
เฮ้ย mission
กูงอมแล้วงอมอีกมึงเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไปปล้นไปปล้น
เฮ้ยต้องขึ้นรถว่ะไปดิเฮ้ย
เอ้า
อุ้ย
เฮ้ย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 
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันยิงรถเรา
เฮ้ย เอา
เอ้า
มันยิงรถเรามันก็ออกเลยมันโคตรทุบตีน
ไอ้สัตว์นี่
ไอเชี่ยมันออกเลย
กูโดนเกียร์
เฮ้ยเราต้องไปตรงสีเขียวต้องไปตรงสีเขียววิ่งวิ่งไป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 
ได้รถก่อนเอารถก่อนเอารถก่อน
ไอ้รถปล้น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 
เฮ้ยจอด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 โอ้ยเหี้ยแม่งไม่จอด
เอาไอ้สัตว์เอ้ย
ที่บังมัน ดึงแม่งลงมา
ต้องสอยว่ะเออขึ้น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 
เอ้ยคันนี้สองคนเพื่อนเอ้ยคันนี้ เดี๋ยวค่อยกลับมาล้างแค้นมันน้อง
เขากลับมาล้างแค้นมัน
เฮ้ยเอาเฮ้ย
อ๋อ
เอาเฮ้ยเอาน้องแม่งปาดหน้ากูเองไงโง่ขึ้นมา
<laughs> ปั่น
เดี๋ยว น้องลงก่อน รถมาเฟียว่ะ ต้องเปิดประทุน
เฮ้ย
ลงไอ้สัตว์ มานี่
<laughs>
เฮ้ยพวกมึง
ไป
ฮะ
ไม่เอามอไซค์เหรอ
มอไซค์ไหนอะ
ไหน
เสร็จกูไม่รู้พวกมึงชนใครไปแต่ว่ามันมีมอไซค์
นี่ คุย
ใช่ใช่ใช่
ถูก
คุยไป
กูชนแม่งตายเลยเฮ้ยมีอีกคัน
ไหน
เดี๋ยวช่างแม่งอะไปก่อน
เออไปก่อนดีกว่า
ยาวยาวแต่ก็กูจำไม่ผิด เฮ้ยเราควรต้องมาคุยกับแก๊งค้ายาป่ะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออใช่ใช่มึงดูดิ เช็คว่าไม่มีเรื่องแน่เลยว่ะ
อ๋อเราต้องปล้นเราต้องปล้นมันไม่ให้เราเข้าไม่ให้เราเข้า สัตว์ไอ้เหี้ยเนี่ย
ยิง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 
นี่ระเบิดเลย <laughs> เม็ดเดียวพอแล้วเอ้า
เอ้า mission fail ไอ้สัสเลย
เอา <laughs> ใครแม่งไปยิงรถไว้วะเนี่ย
ผมไม่ไร
ไอ้เหี้ยของที่จะปล้นไปแต่ยังไม่ได้เอาของ
<laughs>
กำลังจะขึ้นรถเอาของกันไม่ได้เลย
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ
เฮ้ย report แม่งดิสัตว์เดี๋ยวกู report แม่งก่อนคุยเนี่ยเหี้ยเนี่ย
มึงทำไงอะ
คนไม่คิดได้อย่างเชี่ยเลยไม่คิดว่าถือปืนธรรมดา <laughs> ยิงไปแม่งปืนระเบิดตายห่างหมดเลย
แม่งห่างหมดเลยอะ
เออ
คือดูเดี๋ยวถือปืนไว้ก่อนแป๊บนึงนะเอาปืนเอาเกลลิงมาเลยเหี้ย รอเดี๋ยวกูอ้อมก่อนกูอ้อมก่อน
พร้อมยัง
พร้อมละเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อืม
โอ้ยดูเปิดแล้วเอามาดิเอามาดิ
อย่ายิงรถนะอย่าให้โดนรถ
โอ้ย ลองตาย สวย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 
ไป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  ไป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 
มีตัวหลบ cover มีตัวหลบ cover เอาของ เอาของ
อะไรยังไงต่อไปเคสเหลืองอะ
เอาของใช่ใช่ต้องเอาของ ตัวไหนมีของวะ
ไม่มันยิง
ทำไมตัวมึง
ไม่ตัวมันอันนี้ตัวนี้เนี่ย
เสร็จแล้วอะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
รอแล้วของ
ไป
ขึ้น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 
ไปไปไปตาม quest เลย
ต้องเพชร เหลืองไป
go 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 ไอ้เหี้ยบอกแล้วมึงอย่ามีแก๊งกับมาเฟีย
เอ้ยอย่าลืมเติมเลือดนะเติมเลือดเติมเลือด
แม่งตามมาอยู่นะ
ไอ้เชี่ยนี่อยู่ดีก็หักไอ้สัส
เอา ปืนตกใจตกใจปืนตกใจปืน ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวเร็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 วเข้าซอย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 เฮ้ยพวกแกงเขียว
ไอ้เหี้ย ไอ้เขียวแม่งก็หนีกันอะ ไปลงลงลง
ไปต้องไปส่งของล็อตของอยู่กับมึงเพื่อนวิ่ง ไปวิ่งไป
go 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 เว้ย
ส่งของส่งยาเฮีย
เฮ้ยใครเนี่ย
ไอ้เฮียนี่ใครเนี่ย
ไอ้ที่นี่ใคร
มึงได้อะไรมา
เงยโชเคนว่ะไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยแค่ปลุกแค่อันเดียวนะเหี้ย
โอเคเจ๋ง
พวกกูแม่งแบบว่าเป็นลุยกันมา
Mission สวยเสร็จแล้ว
ได้ตังค์โอ้โห
โอ้ยได้ 7,000เลยนะ ได้พอตั้งตัวได้ไปซื้อของกัน
ใช่ใช่
จริง ซื้อสไนเดือเดี๋ยวได้ปืนสไน
เดี๋ยวกูเชิญไปอีก
ต่อไหม
เออไปหา
continue นี่ไง
continue
continue รออีกประมาณ6 วิ5วิ
10 วิ อืม
ประมาณให้เลือก quest ไง
เลือก quest ว่าจะเอาโหวตอันโหวตกันว่าจะเล่นอะไร